สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Modern Warfare 3นะครับหลังจากลิฟท์ที่แล้วนะโซปหรือจอห์นแม็กทาวิชนี่ก็ตายหลงแล้วนะครับไอมาคาร์ลอมนั่นมันเร็วมากเนะี่ย

Security office on the far side of the compound, and a command center north of that. Both were heavily guarded. If my command center, the he'll be in that control room. What's this you're sending me? Equipment list. That's a lot of hardware, John. Captain Will you turn me, Kill them all. ด่านสตรองูนะครับวันที่12ตุลาเวลา22ในการส8นาทีนะครับทิปลาสาธรารณรัฐเช็กแา่นี่นนี่นสกา,าเอลโอคกด ภ <c oughs> ารกิจนี้คือเราต้องรถต้องรอ,งอ,อ,อบเลนเข้าไปนะครับไม่ให้มันรู้ตัวนะ <c oughs> โอเคเงียบๆเข้าไว้นะครับ ไปกันโต้อโอเคทำต,ตามที่เขาสั่งนะครับเฮ้ยไปไปไปลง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 วุ้ยเฮ้ยจุดต่อหนับ <c oughs> โอเคมุดมุดใต้ท้องรถนะโอเคล็อกก่อนอเออวางซีโฟว้นะครับเ,รเป็นแผนสำรองนั่นเอง โอเคกำจัดมันนะ <c oughs> ซอนศพเอาไว้ไปมามี มีติ okay. Okay. Apa, okay. Yeah. Okay. Yup. ่งโอเคไปๆๆมุดๆนับมุดต่อนะโอยากขยับกินกินเท้ากับทันนี่เหม็นมากเลยเหม็นเเท้ากเนเท้ากับตันมากเลย เวางระเบิดซีโฟนะครับเก็บขี้หมามามาบ้างเนี่ยกับตันเคลียรก็โอเคไปไปไป โอเคอันนี้น่าจะเป็น security office นะครับนั่นแหละ <c oughs> จัดการเลย เดี๋ยวเปิดประตูไปนะโอเคใส่ไนท์วิชั่นครับ ครับไม่เห็นเหมดหรือยังอ๋อมีมีหลงเหลืออยู่หนึ่งนะโอเคน่าจะเลียร์แล้ว ยังวะอ่าอ่ระเบิดไปนี่ไงระเบิดแสงไปเอาเนี้ก็ได้อีกแค่สูงนะ พืนยอดนิยมของผมนะครับอ่ะเราเบิดป่ะ มีลงเ,เ,ล point, เอานี้ละกันอีสัมบกนะครับเลดดอตเจเคไปข้างหน้านี้นะ <c oughs> เฮ้โ <consecutive> อ้หจับตัวประกันด้ว <unda> ยไปๆๆเกมี10นาทีนะครับก่อนที่จะพบศพนะพวกมันนะ โอเคืนค okay. ืนืนอเวางระเบิดตรงนี้นะมาเรีบร้อยโอเคไปโอเคไปอย่างช้าๆนะเพราะว่าตรงนี้อาจจะถล่มได้นะ ขึ้นไปนะตามไปเบิดปลาปลาแสงทำไมวะเนาะเปลี่ยนแผนเหรอคอนโทรลเซ็นเตอร์มันจะอยู่แถวบริเวณนี้นะ น่าจะใช้วิธีการอื่นนะก่อนแทนที่จะบุกเข้าไปนะนเดี๋ยวรอสัญญาณนะครับก็คือกดระเบิดช่วงที่มีแบบเสียงเ,เสียงเสียง,เส,ยงเสียงจากภายนอกนะ นั่นจะทำให้ศัตรูไม่รู้ตัวนั่นเองโอเคขึ้นไปน้ำหเอาย่างี้เลยเหรอโอเค <c oughs> ขึ้นไปด้านนะด้านบนนะอุ้ยอ๋ออ้าวอะไรอุ้ยอ่ะโอเค,อเคออยังวะ ฐานาทบดีวเชฟสกี้เหรอ๋อครั้งนั้นนึกเหมือนมาคอรอต้องการรหัสสั่งยิงนิวเคลีย์นั่นเองนะแต่ประจานานที่ดีมันไม่มีวันให้นะครับเพราะว่าถ้าให้ไปปุ๊บมาเิดสองคารามแน่แย่แล้วดูเหมือนว่าพวกมันจะรู้ตัวแล้วนะ เ yes, บอร์ลินลูกสาวอยู่ที่เบอร์ลินเหรอสาวของประธานาธิบดีนะอยู่ที่เบอร์ลินนะเไปแล้วต้องไปแล้ว <c oughs> อย่างนี้มันจะต้องไปจับตัวลูกสาวมันมานนะแย่ลแล้วมันรู้แล้วเฮ้ยลงด่วนเลยเฮ้ยโอ้โหือ Ôi. Học tay hả? Ui, tay hả? Dạ là, không nghỉ lắm. phải.

โอเคน่าจะเคลเียร์แล้วเฮ้ยระเบิดแสงเซลฟี่หมดแต่เซลฟี่อยู่นั่นแหละ <c oughs> หมดแต่เซลฟี่อยู่นั่นแหละจะตายแล้วเนะนี่ยต้องหนีก่อนนะครับโอเคเปลี่ยนเป็นพี90นั่งนะครับ เดี๋ยวไปด้านนี้นะครับอ่ะระเบิดไปหมดแล้วอเอ่คนาจะเคลียร์แล้วไปตามกับตันไฟสไปนะครับถึงด้านไหนอะ่ะ

โอมันเอาคนลงมาแล้วเุ้ยระเบิดโอ้โห

หมดหรือยังมาเยอะเหลือเกินทีเราอ้อมไปดีกว่านะไปทางด้านนี้นะ Come on. Ok, vai, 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 vai! E aí, Jô? Vai, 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 vai! มาอ่ะเราเปิดเลยนะครับโอเคไปไปไปโอเคโดดนะครับอุ้ยกัปตันครับไปลุยออกไปจากที่นี่นะ แก้แล้วมีรถคุ้มกอดด้วยวะเฮ้ยีจีด้วย,อยโอเคโอเคขึ้นรถไปนะไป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 หนโีโอ้ยโอ้ยระเบิดซีโฟเลยอ๋อมอ หนีโอ้ยเคเออขับดีๆขับดีๆโอ้โหแกแล้วรถผมเกาะด,ด้วยเอารถไปไมออ่อีกหนีโอ้โหอ่ะโดดอ้าโอ้ยเอ,อกากลางล่มนั่นแหละเจรอดนะครับผมว่ามันคงไม่ยิงล่มนะ โอเคครับก็ขอจบคลิปวัตจเ,เปลงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ